มาดูบ่อใหม่สามบ่อนะครับ ที่ผมจะหัดให้กินไส้ไก่นะครับ นี่ครับบ่อหมายถึงบ่อเพิ่งหัดกินไส้ไก่นะครับมีมันยังยังกินไม่เก่งนะครับ ก็ประมาณบ่อนะประมาณยี่สิบสามสิบโลนะแต่ถ้ามันกินเก่งเมื่อไหร่บ่อนี้น่าจะกินเป็นร้อยโลร้อยกว่า อาจจะถึงขั้นสองร้อยนี่ครับบ่อแรก เดี๋ยวมีสามบ่อนะครับ เดี๋ยวไปดูบ่ออื่นกัน นี่ครับ ก็ประมาณยี่สิบสามสิบโลได้นะครับ เดี๋ยวไปบ่ออื่นกันต่อครับ
ของจะบริการ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อนะครับ ที่เพิ่งหัดไส้ไก่นะครับ โอ้ตัวตัวใหญ่เลยเบ้อเท่าคอมือก็ยังเลย
เอายากบ่อย
ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ครับสามบ่อ ก็กินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ปลาสองเดือนครับ นี่เดี๋ยวมาดูบ่อที่กินเก่งแล้วนะครับ เห็นเป็นเงาเลย <laughs> ตูมเข้าไปนะครับ โอ้ นี่ครับบ่อที่กินเก่งแล้ว มันจะประมาณนี้ครับ คือบ่อที่ผ่านมาน้องๆครับ เป็นรุ่นน้องของบ่อนี้ บ่อนี้สามเดือนกว่าแล้วครับ จับจับขายได้แล้วเกือบสามเดือนเกือบจะสี่เดือนแล้วนะครับ บ่อนี้กินไส้ไก่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับ ถ้าให้เต็มที่ กินอาหารประมาณสี่กระสอบ สี่กระสอบห้ากระสอบ อีกไม่นานครับ ประมาณน่าจะไม่เกินสิบห้าวันก็จับขาย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่